อีเวนท์ใหญ่ The White Lotus ซีซั่น 3 พบกับเหล่านักแสดงบนพรมแดงคับคั่ง เตรียมเฉลิมฉลองการเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ของซีรีส์ HBO Original The White Lotus ซีซั่น 3 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ภายในงานจะได้พบกับแสดงทั้งไทยและต่างประเทศที่จะมาปรากฏตัวบนพรมแดงอย่างคับคั่ง ข่าววงในแจ้งมาว่ายังไม่ยืนยันว่าลิซ่าจะสามารถเดินทางมาร่วมบิ๊กอีเวนต์ในครั้งนี้ได้หรือไม่ แต่ล่าสุดเธอได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมคาแรคเตอร์ในซีรีส์เรื่องนี้ พร้อมแคปชั่น Born Again X at The White Lotus Soon พร้อมวิดีโอตัวอย่างจากซีรีส์ด้วย ไม่แน่ว่าลิซ่าอาจจะเดินทางมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ ให้ได้หายคิดถึงก็เป็นได้ ซีซั่นที่ 3 ของ The White Lotus ซีรีส์แนวตลกผสมดราม่าเสียดสีสัญชาติอเมริกัน สร้างเขียนบท และกำกับโดยไมค์ไวท์มีกำหนดฉายทาง HBO ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2025 ซีซั่นนี้ได้รับไฟเขียวเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2022 และถ่ายทำในกรุงเทพมหานครภูเก็ตและเกาะสมุย ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงสิงหาคม 2024 ซีซั่นนี้จะมีนักแสดงร่วมอย่างเลสลี่ บีบีบี แครีคูน วอลตันโกกจิน ซาราแคทเธอรีนฮุก เจสันไอแซค ลาลิซามาโนบอล มิเชลโมนาการ แซมนิวอลล่า เล็กปาทราวาดี ปาร์เกอร์โพซี่ นาตาชาโรดเวล แพทริกชวาเซเนเกอร์ เทเมแทบติมทอง และเอมี่ ลูวูดโรดเวล เป็นนักแสดงเพียงคนเดียวที่กลับมารับบทเดิมจากซีซั่นก่อนหน้า ซีซั่นนี้จะมีทั้งหมด 8 ตอน โดยใน 2 ซีซั่นแรกของ The White Lotus ถ่ายทำที่โรงแรม Four Seasons ซึ่งหากในซีซั่นที่ 3 จะยังคงเลือกถ่ายทำที่โรงแรมดังกล่าวทางทีมงานก็สามารถเลือกสาขาได้ที่กรุงเทพมหานคร เกาะสมุยเชียงใหม่หรือเชียงราย ไมค์ไวท์ผู้สร้างซีรีส์ The White Lotus เคยให้สัมภาษณ์ถึงผลงานชิ้นโบแดงของเขาว่า ซีซั่นแรกเป็นเรื่องราวของเงินตรา และซีซั่นถัดมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซ็ก ผมคิดว่าซีซั่นที่ 3 อาจเป็นการเสียดสีและมุมตลกตลกเกี่ยวกับความตายความเชื่อทางศาสนาในภาคตะวันออก และความเชื่อด้านจิตวิญญาณ ขณะนี้ The White Lotus ซีซั่น 3 ยังไม่ได้เริ่มการถ่ายทำและยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อนักแสดง แต่คาดเดากันว่าน่าจะมีเหล่านักแสดงหน้าใหม่หลายคนที่มาร่วมถ่ายทำในซีซั่นใหม่เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในซีซั่นที่ 2 ซึ่ง The White Lotus เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่แฟนๆ รอคอยเป็นอย่างมาก การันตีคุณภาพด้วยการกวาดรางวัลเอมมี่อวอร์ดไปทั้งหมด 10 รางวัลในซีซั่นแรกและยังเป็นซีรีส์ที่ทำให้นักแสดงเจนนิเฟอร์คูลลิดกลับมามีชื่อเสียงโด่งดัง อีกทั้งยังคว้ารางวัลจากเวที Golden Globe Award จากการแสดงในซีซั่นที่ 2 อีกด้วย The White Lotus ซีซั่น 3 ซีรีส์ HBO Original ที่การันตีด้วยรางวัลเอมมี่ภายใต้ฝีมือของไมค์ไวท์ความยาว 8 ตอนจะเริ่มออกอากาศตอนแรกในวันจันทร์ที่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ทางช่อง HBO และสามารถรับชมได้ทาง Max